ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบอกสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วนี้กลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC ครับผมซึ่งของนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นคือ JVKE Atom Aura นะครับผมหรือว่า Aura ดอกไม้ไม้ผลิอันนี้นั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 15,000 ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ 533 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map iHeartland นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมแล้วผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะผมโดย quest ของเขานะให้เพื่อนสังเกตทางด้านบนซ้ายมือได้เลยนะผมที่เขาจะเขียนว่า Open Limited UGC อันนี้นั่นเองครับผมการเพื่อนกดขึ้นมาดูได้เลยนะผมโดย quest ของเขานะครับจะอยู่ทางด้านขวามืออันนี้นั่นเองนะครับผมซึ่ง quest ของเขานะครับเขาให้เราเก็บพลังงานเนี่ยที่คอนเสิร์ตเนี่ยเป็นจำนวน 10,000นะเพื่อนอันนี้ผมก็เก็บไปประมาณ 9,400 แล้วผมก็ขาด 600 ก็จะได้ของชิ้นนี้เลยนะครับผมแล้วของเนี่ยผมไม่แน่ใจนะผมว่าเขาจำกัดต่อวันหรือเปล่านะเพราะตอนนี้มันออกไปประมาณ500 ชิ้นนะผมในเว็บนะที่ผมเช็คในเว็บนะผมแต่อันนี้มันขึ้นมา 5,000 นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ว่าเขาจำกัดต่อวันเท่าไหร่นะครับผมหรือว่า quest ข้างล่างมัน bug อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนส่วนวิธีการทำนะเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีตังค์เนี่ยอันนี้ก่อนอื่นเลยผมต้องแนะนำก่อนเลยนะครับผมถ้าใครที่มีตังค์ข้างบนตรงนี้นะเพื่อนผมแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกระเป๋าตรงนี้ก่อนเลยนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยที่ผมไม่มีกระเป๋าผมบอกเลยว่าโคตรทรมานจิตใจนะผมนี่นะที่ซื้อกระเป๋าหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนกดซื้อตรงนี้ได้เลยนะอันนี้ผมซื้ออันกลางแล้วนะครับผมอ่ะ ผมก็จะกดใส่นะเพราะความจุของกระเป๋าเนี่ยมีผลนะเพื่อนอย่างเนี้ยกระเป๋าใบกลางตรงนี้นะครับเราจะเก็บพลังงานได้ถึง 2,000 เลยนะเพื่อนเราก็จะได้ไม่ต้องไปขายของบ่อยๆนะใครที่ไม่มีตังค์เนี่ยก็ผมแนะนำมาซื้ออันนี้นะผมถ้าอันนี้ผมจำไม่ผิดจะรู้สึก600เหมือนกันนะครับผมกระเป๋าใบแรกเนี่ย600นะครับเพื่อนแต่ใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยที่เขาไม่เคยเล่นเลยเนี่ยความจุกระเป๋ามันจะอยู่ที่200แล้วผมบอกเลยว่า200มันเก็บแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะผมมันก็เต็มเราก็ต้องไปขายนะส่วนวิธีการเก็บนะครับให้เพื่อนๆวิ่งมาตรงคอนเสิร์ตตรงนี้นะเพื่อนเห็นไหมแล้วก็กดเก็บพลังงานเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ผมขาด600นะก็เก็บไปครับ อันนี้ผมขาด600ผมก็เก็บแค่600นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆวิ่งมาขายนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันขายไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนๆต้องไปกดเพื่อนๆมาพื้นที่ที่มันโล่งๆก่อนนะครับผมเสร็จแล้วเพื่อนๆก็กด เหมือนเช่าพื้นที่ก่อนนะครับเพื่อนๆเป็นของเพื่อนๆเองนะเสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาขายได้เลยนะผมของผมขายได้เลยนะเห็นไหมเงินมันก็จะได้ด้วยนะครับผมแล้วเนี้ยพลังงานเราก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมแค่นี้เองนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกดดู quest ของเรานะครับผมเมื่อกี้ผมขายไป600เนี่ยผมก็สามารถมากดรับของได้เลยนะผมบอกเลยว่าของมันทำง่ายมากๆนะครับเพื่อน นี่นะครับผมได้ไปเลยนะผมบอกเลยว่าใครที่เข้ามาเล่นใหม่ผมให้ไม่เกิน20นาทีก็รับของชิ้นนี้ไปได้เลยนะครับผมแต่ผมแนะนำจริงๆนะผมให้เก็บตังค์ซื้อกระเป๋าก่อนนั้นเพื่อนอันนี้เดี๋ยวผมจะขอซื้อเลยแล้วกันนะครับผม เรียบร้อยครับแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆก็เป็นของฟรีง่ายๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอออกไปดูเลขสักนิดนึงแล้วกันว่าเราได้ชิ้นที่เท่าไหร่นะใส่ไปเลยละกันนี่อย่างนี้เลยนะครับผมเป็นไงก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผมผมลืมดูเลขที่เท่าไหร่เอ่ย เลขที่ออกคือโอเคครับ 1,200 อัดคลิปออก 500 แป๊บเดียว 1,200 ครับเพื่อนๆ <laughs> โคตรไวเลยนะผมเอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปเล่นเกมอะไรต่อหรือไปหาของ UGC ที่ไหนต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้าใครอยากได้อย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะครับผมของแจกจำนวนจำกัดนะครับ